เอาแล้วครับทีมงานครับ โค่นต้นสักไปทำศาลาวัดนะครับ ศาลาหลังใหญ่นะครับ นี่ครับเอารถไถ อ้าวโค่นต้นนี้นะครับผมก็ว่าเอาเขาไปดึงกันอยู่ไหนนะครับนี่ นี่ครับดึงดึงไปทางดึงไปทางนู้นนะครับดึงไปทางนู้นนะครับ เอาไปทำ เสาศาลาวัดนะครับ ศาลาวัดหลังใหญ่ เอาตัดยังไม่ขาดนะครับ เลื่อยเลื่อยเครื่อง เลื่อยเครื่องเครื่องเล็กนะครับ บาร์สิบสอง <laughs> เนี่ยครับเอารถไถกับ รถรถรถอีแท็กนะครับ เฮ้ยรถอีแตนมาลากนะครับ อ๋อคนนี้บริจาคไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ <laughs> โอ้ยไม่ใช่บาร์สิบสองครับ ไอ้เขี้ยวบางก่อนนะเลยนะบาร์ยาวนะ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ อ้าวเรียบร้อยล้มแล้วครับล้มแล้วครับสัก ไม้สักทองนะครับ <laughs> ได้เลยเคียงเจ้านะจักบา โอ้นี่ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับไม่ไม่ใช่จอห์นเดียเป็นรถไถนะไม่ใช่นะครับ <laughs> บาได้เป็ดนี่ บาสั้นครับตะกี้ ตะกี้บายาวนะครับตะกี้เนี่ย โค่นไปแล้วหนึ่งต้นครับ เรียบร้อยครับหนึ่งต้นครับ ไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับ <laughs> นี่ครับนี่บาสติลนะ เรียบร้อย โอ้ติดกิ่งลำไยนะครับ โอ้เลื่อยเลื่อยเครื่องสามสามเครื่องเลยครับ เอานี่คนนี้พูดไม่ได้ครับเอ้าฮัลโหลฮัลโหลคนนี้ไม่ได้ยินกับพูดไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้ว่าเขาครับจริงนะครับคนนี้ แกเป็นคนขยันนะครับไปนั่นไปนี่ไปโคกไปป่าไปเขานะครับ นี่ครับจักรยานสีน้ำเงินนะครับดูครับ ดูครับ โอ้โห จักรยานสีน้ำเงินนะครับนี่ของทองดูครับดูทองครับทอง เอ้ยทองปลอมหรือเปล่าไม่รู้เลย <laughs> โอ้เส้นอย่างใหญ่เลยนะครับนึกว่าห้าบาทโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับของทอง นี่แกไม่ได้ยินกับพูดไม่ได้นะครับเป็นใบหูหนวกนะครับ นี่ของทองเอาเอาทองมาโชว์นะครับตะกี้เนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย นี่นี่มีการเอาทองออกมา นี่จักรยานสีน้ำเงินนะครับ <laughs> โอ้ไม่กลัวเขาปล้นยังไงไม่รู้ <laughs> ของทองทองเส้นใหญ่นะนี่ ดูดูก่อนครับ โอ้โห แม่งโคตรห้าบาทนะครับเนี่ย โอ้โห